นะครับไม่ว่าจะเป็นระบำชุมนุมเผ่าไทย
ค่ะ
ซึ่งแสดงเกี่ยวกับเรื่องของความสามัคคีของไทยของเรา
ค่ะ อืม
การแสดงวงดนตรีลูกทุ่งนะครับ
ค่ะ
การแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยกลองไม้สั้นนะครับ
ค่ะ
การแสดงวงดนตรีลูกทุ่งและก็รวมไปถึงลำตามดีบุกหงาตามโน และก็มวยโบราณให้ชมกันด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งก่อนที่การแสดงของเราจะเริ่มต้นขึ้น ตอนนี้ค่ะ โอ้โห กลิ่นของอาหารไทยสตรีทฟู้ดหลากหลายเมนูเลย ตอนนี้กลิ่นอบอวนมากค่ะพี่ต้นกล้าค่ะหอมมากๆเลย
หอมไหมฮะ หอมไหมครับ
ซื้อมานั่งรับประทานด้านหน้าได้เลยพร้อมกับรับชมกิจกรรมแล้วก็การแสดงดีๆแบบนี้ได้เลยค่ะ
เอาละครับตอนนี้การแสดงของเราพร้อมอยู่แล้วตั้งแต่ตี 2นะฮะ ไม่ใช่ตั้งแต่บ่ายสองพร้อมแล้วผมว่าตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงเชิญครับ
นานไป ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
พี่น้องของเรา ไทยล้านนา อยู่ด้วยกัน นานมา แต่ก่อน